Want more. Yeah.
Every day I got some fly shit on, keeping all black outfit on. I already bagged most of the chicks that you out here trying to.
อ่าก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมวันนี้ผมพูดในช่อง PHU PLAYS นะผมก็วันนี้นะผมผมก็จะมาสอนลง mod นะผม mod แบบเอ่อเป็น mod อ่ะเออท่านผู้ชมแบบดูคลิปนี้แล้วสามารถแบบไปประยุกต์กับ mod อื่นได้นะผมอยากลงแบบนั้นแบบนี้อะไรผมทำได้หมดเลยนะผมก็แต่วันนี้ผมจะเน้นเป็นเวอร์ชันหนึ่งจุดเจ็ดจุดสิบ นะผมท่านผู้ชมก็ง่ายๆเลยนะผมท่านผู้ชมก็ผมใครที่อยากได้เวอร์ชันหนึ่งจุดเจ็ดจุดสิบ ตัวนี้นะผมสามารถโหลดใต้คลิปได้นะผมหมายถึงว่า Forge นะอยู่ใต้คลิปผมทำเป็นหนังสือสามสามเล่มอย่างนี้ไว้ให้แล้วนะผมท่านผู้ชมนี่ก็สามารถไปโหลดใต้คลิปได้เลยนะผมโอเคก่อนอื่นนะผมมีคนคอมเมนต์มานะผมว่าอยากได้เอ่อเอ่อ Minecraft เหมือนพี่อ่ะเออเหมือนพี่นะผม เออประมาณนี้เดี๋ยวผมก็จะบอกว่าถ้าอยากได้นะผมผมแนะนำให้ซื้อมือสองนะผมเพราะมือหนึ่งมันแบบทุกคนแบบไม่ได้มีเงินเท่ากันไงทรัพย์เราไม่เท่ากันนะผมก็แนะนำว่าให้ซื้อมือสองเอานะผมสำหรับใครที่อยากได้มือหนึ่งก็ ง่ายๆนะผมพิมพ์ว่าช่องนี้ว่า Minecraft นะผมแล้วก็ไปซื้อในเว็บจริงมาเลยนะผมแต่ผมแนะนำก็มือสองนะเออโอเคให้พิมพ์นะผม Minecraft ไอ ดี แท้มือสองนะผมก็นี่ ผมเลื่อนมาเจออันนี้นะผมสองสามอันเนี้ยผมก็เลยเลือกอันนี้นะผมมันอยู่บนสุดไงเออแล้วก็มาดูเว็บนี้นะผมมันก็จะบอกว่าราคาเอ่อ ไอ ดี ยังไงนะผมถ้าผมแนะนำนะผมถ้าผมแนะนำนะก็แนะนำให้ท่านผู้ชมซื้อไอ้ตรงนี้นะผม ไอ ดี แท้เปลี่ยนทุกอย่างนะผมเห็นไหมสามร้อยห้าสิบนะผมซื้อแล้วจะเป็นของจริงเลยแบบของเราถาวรเลยนะผมสามารถเปลี่ยนได้ทุกอย่างนะผมทั้งอีเมลเอ่ยทั้งนั่นนู่นนี่ชื่อแต่เกม skin นั่นนู่นนี่ blah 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 นะผมเปลี่ยนได้หมดเลยนะผมท่านผู้ชม อ่ะประมาณนี้ก็ไปสมัครสมัครชิคแล้วก็แบบไปเติมเงินอะไรกันเองนะผมเห็นไหม TrueMoney Wallet ธนาคาร blah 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 ประมาณนี้โอเคนะผมก็เรื่องการซื้อขาย ไอ ดี ก็ประมาณนี้ง่ายๆนะผมท่านผู้ชมผมจะบอกก่อนว่า Minecraft ที่ผมซื้อขาย ไอ ดี เนี่ยคือเป็นจาเวอร์ชัน Java Edition นะผมไม่ใช่ Bedrock นะ Bedrock มันจะล็อกมันจะเป็นแบบพวกเห็นไหมเก้าร้อยกว่าบาทเนี่ยเห็นไหมซื้อเป็นเจ้าของตอนนี้ผมไม่ได้ซื้อนะผมผมโหลดแบบ beta ไปเล่นนะผม โอเคประมาณนี้ก็สำหรับคนที่อ่าอยากลง mod นะผมผมก็จะสอนก็คือถ้าผู้ชมเนี่ยต้องมี Mod Forge ก่อนนะผม Mod Forge เราหามาจากไหนถ้าไม่ถ้าไม่อยากเล่นเวอร์ชันเหมือนผมนะผมก็ พิมพ์ไปที่ Google ช่องตรงนี้นะผมพิมพ์ว่า F O R G E นะผมแล้ว Enter ไปปั๊บเขาให้นะผมแล้วเข้าที่อันแรกนะผม Minecraft Forge ตรงนี้นะครับผมแล้วให้เราเลือกเวอร์ชันที่เราต้องการนะผมที่แบบตรงฝั่งซ้ายนะผมอย่างตอนนี้คือผมจะสอนเวอร์ชันหนึ่งจุดเจ็ดจุดสิบ ใช่ไหมผมก็กดตืดตรงนี้แต่ถ้าผู้ชมอยากเล่นแบบเวอร์ชันหนึ่งจุดสิบหก อะไรก็ว่าไปก็อยู่ด้านบนนะผมสามารถไปเลือกได้เลยนะผมแล้วเมื่อว่ากดตรงนี้ใช่ไหมของผมเลือก หนึ่งจุดเจ็ดจุดสิบ ใช่ไหมผมก็กด show all show all version นะผมแล้วก็เลือก ได้เลยนะผมสามารถเลือกอันไหนแต่ยิ่งอยู่บนสุดนะผมก็จะเป็นเวอร์ชันที่ใหม่ที่สุดนะผมก็ คือตัวนี้นะผมกด install เลยนะผมแต่สำหรับคนที่ไม่อยากโหลดมันตรงนี้ขี้เกียจนะผมเหยียบขี้เกียจมานั่งหาอะไรเงี้ยผมก็จะทิ้งตัวนี้ไว้ใต้คลิปนะผมสามารถไปโหลดได้เลยนะผมนี่ประมาณนี้ก็สำหรับคนที่ยังไม่ขึ้นหนังสือสามเล่มเหมือนผมนะผมก็ให้โหลดไอตัว WinRAR นะผม W I N R A R อย่างนี้นะผมท่านผู้ชมถ้าโหลดมาแล้วติดตั้งเสร็จนะผมมันจะได้เป็นไฟล์หนังสือสามเล่มอย่างนี้เลยนะผมท่านผู้ชม โอเค ผมปิดไปเลยนะเปิดเปิดนะผมนี่นี่เป็นไฟล์อย่างนี้ ถ้าท่านผู้ชมโหลดอะไรเสร็จเรียบร้อยนะผม mod ที่ต้องการอ่ะสมมติว่าผมอยากได้ mod ที่ต้องการก็คือ mod นี่นะผมผมทำคลิปไว้แล้ว mod นารูโตะนะครับผมอ่ะนี่นะผมนี่สำหรับคนที่อยากเล่นเกมสำหรับคนที่ดูchannel ผมนะ ก็เผลอแบบมาดูนะอะไรเงี้ยก็ผมก็จะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดสำหรับ mod ต่างๆนะผมไปใต้คลิปเสมอนะผมสำหรับพวกรีวิวอะไรพวกนี้นะผมก็อยู่ใต้คลิปนะผมไปโหลดเอาได้เลยนี่ผมกดตรงนี้ใช่ไหมปุ๊บมันก็ขึ้นมาหน้านี้รอแป๊บนึงนะท่านผู้ชมนี่แล้วให้สมมติถ้าขึ้นท่านผู้ชมขึ้นหน้าต่างอย่างนี้นะผมให้เรารอประมาณห้าวินะผมเห็นไหมรอก่อนแป๊บนึงรอห้าวินะผมถ้าขึ้นเสร็จแล้วนะผมกดตรงนี้ skip ad นะผมเปิดนะผมโคตรง่าย ถ้าสมมติว่าขึ้นหน้าต่างอย่างนี้ไม่ต้องไปคิดมากนะผมกดคลิก this link นะผมนี่แล้วกดดาวน์โหลดตรงนี้นะผมดาวน์โหลดโป๊ะเข้าให้นี่ดาวน์โหลดปลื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 ดอ่าเห็นไหม blah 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 อย่าลืมไป subscribe นะผมช่องผมด้วยนะผม <laughs> แล้วก็อย่าลืมไลค์เยอะไลค์เยอะๆนะผมท่านผู้ชมอ่ะรอมันโหลดไปอ่านะผมก็ตอนนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะผมโหลดปืดห้าสี่สามสองหนึ่งเรียบร้อยแป๊บหนึ่งมาแล้วผมอุ้ยอุ้ยอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอุ้ยเออประมาณนี้ถ้าสมมุติว่าโหลดเสร็จแล้วผมเราสามารถกดเปิดก็ได้หรือปิดหรือเปิดโฟลเดอร์ก็ได้แล้วแต่แต่ผมจะดึงออกมาหน้าจออ่ะประมาณนี้นะผมก็เป็นอย่างนี้นะนี่ก็โหลดประมาณนี้ถ้าเราคลิกเข้านะผมมันจะเป็นแบบพวกรูปถ้วยกาแฟอย่างนี้แต่สำหรับคนที่ยังไม่ลง Java นะผมมันจะแบบไม่ใช่มันจะขึ้นเป็นรูปอะไรไม่รู้นะผมนะให้ลง Java ก่อนนะผมอ่า Java สำหรับคนที่ลงไม่เป็นก็ให้พิมพ์ว่า Java ใน Google นะผมเช่นเคยนะผมอ่ากด Java Oracle นะผม Oracle แล้วก็กดดาวน์โหลด Java นะผมติดตั้งอะไรเรียบร้อยปุ๊บปะนะผมนี่ประมาณนี้ท่านผู้ชมคือผมที่จริงผมไม่ต้องสอนลงก็ได้นะท่านผู้ชมพิมพ์แค่วิธีสอนลง mod ใน Google นะท่านผู้ชมมันมีสอนหมดเลยนะผมไม่ต้องแบบพึ่งผมก็ได้นะเออจริงๆแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยนะผมสำหรับท่านผู้ชมที่ซื้อ ไอ ดี แท้มาแล้วนะผมท่านผู้ชมก็ให้โหลด Minecraft เอ่อ ไอ ดี แท้ใน Minecraft จากเว็บไซต์จริงอะ่ะพิมพ์ว่า Minecraft อย่างนี้ก็ได้อะพิมพ์ว่าอย่างนี้นะผมแล้วก็เปิด Minecraft Official Site นะผมแล้วก็มาที่ ล็อกอินตรงนี้นะผมแล้วก็ใส่ ไอ ดี ของเราไปนะผม ไอ ดี ที่เราซื้อมาเมื่อกี้ปุ๊บปุ๊บเข้าไปแล้วมันจะมีให้เลือกนะผมดาวน์โหลดอยู่นะผมเนี่ยเป็น Minecraft อะไรของเราตรงเนี้ยเป็น Java Edition เนี่ยนะผมก็ไปดาวน์โหลดมานะผมถ้าดาวน์โหลดเสร็จมันจะได้เป็นตัวเกมอย่างนี้นะผมตัวเกมอย่างนี้ถ้าตัวเกมอย่างนี้เสร็จแล้วก็เราเข้าคลิกเข้าไปรอแป๊บนี่นะผมตอนแรกมันมันจะไม่ขึ้นหน้าต่างอย่างนี้นะผมมันจะขึ้นหน้าต่างให้ใส่ ไอ ดี อย่างนี้นะผมนะผู้ชมเห็นไหมให้เราใส่ ไอ ดี เข้าไป ไอ ดี ที่เราซื้อนะเออประมาณนี้นี่อย่าลืมที่สำคัญอย่าลืมเปลี่ยนรหัสด้วยนะผมไม่งั้นเดี๋ยวแบบเผื่อเขาจะเอาคืนเนี่ยเราเขาเอาสามารถเอาคืนได้ทุกเมื่อนะผมนะผู้ชมนี่มันจะเป็นหน้าต่าง Java Edition แล้วก็จะเป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดอย่างนี้นะผมก็สามารถกดเข้า Play เข้าไปได้เลยแต่เราไม่ได้กดมาเพื่อจะเล่นนะผมเราแบบโหลดดาวซื้อมาเพื่อจะแบบลง mod นะผมนะผู้ชมก็ตอนแรกๆนะผมมันก็จะแบบไปขึ้นแบบอย่างที่ผมว่าเมื่อกี้ใช่ไหมเขียวๆธรรมดาไม่มี mod อะไรทั้งสิ้นนะผมให้เรานะผมเอ่อโหลด Mod Forge ท่านผู้ชมมานะผมก็ ทำอย่างนี้ สมมุติว่าท่านผู้ชมลงไอตัว WinRAR อย่างที่ผมว่าเสร็จใช่ไหมท่านผู้ชมก็แค่คลิกโฟลเดอร์ตรงนี้นะผม คลิกขวาหนึ่งทีแล้วกด extract here ก็ได้นะผมท่านผู้ชมก็คือมันจะเป็นการแตกไฟล์แล้วก็อยู่ที่หน้าจอนะผมอย่างนี้ extract here หรือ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 ทำอย่างนี้ลากมาเปิดเข้าไปที่นี้อุ้ยอุ้ยอุ้ยเข้าไปที่ปื้ดตรงนี้แล้วก็ลากออกมา แค่นี้นะผมง่ายทำได้ทำวิธีไหนก็ได้นะผมได้เหมือนกัน ถ้าสมมุติว่าท่านผู้ชมได้มาอย่างนี้ใช่ไหม ได้ Mod Forge ท่านผู้ชมมาแล้วแบบที่พอใจนะตามเวอร์ชันของท่านผู้ชมนะท่านผู้ชมก็แค่คลิกสองที แล้วมันก็ขึ้นหน้าต่างอย่างนี้นะผมแล้วมันจะมีโฟลเดอร์อะไรไม่รู้พ่นมาขนาดเพิ่มมานะผมเป็นไฟล์ Notepad แล้วก็ไม่ต้องอะไรมากนะผมเราไม่ต้องไปเปลี่ยนอะไรมากยกเว้นท่านผู้ชมจะติดตั้ง Minecraft ไว้ที่โฟลเดอร์อื่นนะผมแต่โดยปกติแล้ว Minecraft มันจะเลือกติดตั้งไว้ที่อันนี้ของมันเองอยู่แล้วนะผมท่านผู้ชมเราไม่ต้องทำอะไรเลยเราแค่เลือก install client ให้มันเป็นตรงนี้เสมอนะผมแล้วกดโอเคไปแล้วมันจะเป็นขึ้นหน้าต่างเออให้โหลดแท่งอะไรเขียวๆนะสักอย่างให้มันเต็มนะผมแล้วมันจะเด้งหน้าต่างให้โอเคขึ้นมานะผมแล้วก็กดแค่โอเคเท่านั้นเสร็จนะผมแค่นี้นะผมอันนี้ก็ลบไปได้เลย อ่ะประมาณนี้แล้วก็สำหรับคนที่จะลง mod นะผมก็ให้ทำตามก่อนนะผมท่านผู้ชมถ้าสมมติลง mod Mod Forge เสร็จแล้วนะผมให้เข้ามาที่ตัวเกมหนึ่งทีนะผม อ่ะ ตัวเกมหนึ่งทีแล้วทำแล้วมันจะมีขึ้นมาตรงนี้เติ้ลเวิร์นนะผมมันจะขึ้นมาให้นะผมตรงนี้ว่าเวอร์ชันอะไรนะผมหรือถ้ามันไม่ขึ้นนะผมให้มาที่ installation นะผมแล้วกดที่บวก new ตรงนี้นะผมปื๊ดครั้งนี้แล้วเราก็เลือกเอ่อ Mod Forge ที่เราลงเมื่อกี้นะผมอย่างเมื่อกี้ผมลงเวอร์ชัน เอ่อ หนึ่งจุดเจ็ดจุดสิบ ใช่ไหมแล้วก็จุดแล้วก็ขีด สิบจุดหนึ่งจุดสาม ใช่ไหม เอ่อ นี่นะผม สิบจุดหนึ่งจุดสาม ตัวนี้เวอร์ชันนี้นะผมเห็นไหมตรงกันเลยนะผมท่านผู้ชมโอเคแล้วก็กดตัวนี้แล้วกด create นะผมมันก็ได้แบบเป็นอันนี้หนึ่งออกมานะผม เห็นไหมมันก็ได้แบบเป็นอันนี้อันหนึ่งออกมาแล้วเราก็สามารถมาเลือกตรงนี้ได้เลยนะผมนี่เห็นไหมมันจะมีตรงนี้เลยแล้วก็กดตรงนี้ปึ๊ดนะผมกด play ป้าบเขาให้นะผมเป็นการเข้า test หนึ่งรอบนะผมเข้าไปที่ตัวเกมหนึ่งรอบ ถ้าท่านผู้ชมเข้าไปที่ตัวเกมแล้วนะผมมันจะมีคำว่าโฟลเดอร์ mod มันจะไม่ใช่โฟลเดอร์เขาเรียกว่ามีเมนูคำว่า mod ขึ้นมานะผมแต่ท่านผู้ชมไม่ต้องอะไรนะท่านผู้ชมก็คิวเกมออกก่อนนะผมกากบาทเกมออกก่อนนะผมแล้วมาที่ตรงนี้นะผมปุ่มตรงนี้ปืดนะผมแล้วกดเปอร์เซ็นต์นะผม A P P D A T A data นะผมอุ้ยอุ้ยอุ้ย app data อย่างนี้นะผมแล้วเปอร์เซ็นต์ทับอีกทีนึงแล้วผม enter นะผมปั๊บนะผมมันจะขึ้นอย่างนี้นะผม dot minecraft อย่างนี้นะผมหรือคนที่ไม่อยากเข้าอย่างนี้นะผมก็สามารถกดปุ่ม Windows บนคีย์บอร์ดนะผมแล้วกดตัว R ให้มันขึ้นอย่างนี้นะผมเห็นไหมแล้วก็พิมพ์เปอร์เซ็นต์ A P P D A app data อย่างเงี้ยผมแล้วก็โอเคเข้าไป เห็นไหมประมาณนี้แล้วกดมาที่ dot minecraft ตรงนี้นะผมถ้าท่านผู้ชมเข้าเมื่อกี้ใช่ไหมที่ผมบอกให้ท่านผู้ชมเข้าเมื่อกี้ใช่ไหมมันจะมีคำว่าโฟลเดอร์ mod เพิ่มขึ้นมานะผมเพิ่มขึ้นมานี่ประมาณนี้ แล้วเราก็เอา mod ที่เราอยากลงนะผมอย่างผมจะลง mod นารูโตะใช่ไหมผมก็คลิกเข้าไปนี่อันนี้คือผมเตรียมไว้ให้ท่านผู้ชมหมดแล้วนะผมท่านผู้ชมก็แค่ไปโหลดลงนะผมง่ายๆเลย อ่ะมาที่โฟลเดอร์ mod ตอนแรกๆใครที่ยังไม่เคยลง mod มาก่อนนะผมมันจะแบบว่างขาวโพลนเลยนะผมจะไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะผมแบบมันจะว่างแบบว่างอ่ะเออนะผมท่านผู้ชมท่านผู้ชมก็แค่เอา mod ที่ท่านผู้ชมอยากจะลงนะผม เนี่ยคลุมดำอย่างเงี้ยท่านผู้ชมปืดเข้าไปอย่างเงี้ยแล้วก็ลากใส่เข้าไปปืดโดยปกติมันจะไม่ขึ้นอย่างนี้นะผมปกติมันมันจะใส่เข้าไปได้เลยนะผมแต่อันนี้คือมันทับกันไงนะท่านผู้ชมเห็นไหม mod มันซ้ำกันนะผมก็เลยขึ้นอย่างนี้แล้วก็กด replace ไปเลยนะผมเพื่อต้องการจะวางไฟล์ทับนะผมวางเข้าไปเลยทับไปเลย ทับไม่ทับไม่เกี่ยวกันนะผมถ้าได้หมดนะผมอ่าถ้าถ้ามันเหมือนกันอ่ะเออก็ได้หมดแหละเออนะผมประมาณนี้เห็นไหม mod ที่ต่างๆที่ท่านผู้ชมแบบอยากเล่นทั้งหลายหลายๆนะผมอยู่ในนี้หมดเลยนะผมแค่นี้นะผมแล้วก็ทำการเข้าเกมนะผม นี่ แล้วกด play ไปเลยนะผม play ไปเดี๋ยวไปเจอกันในเกมแล้วกันนะผมโอเค อ่านะผมก็สมมุติถ้าเข้าเกมมาเสร็จนะมันจะมีคำว่าโฟลเดอร์ mod อย่างนี้ ไม่ใช่โฟลเดอร์ mod อันนี้คือหน้าต่างอย่างนี้คือเราลงอ่า Mod Forge ไว้แล้วนะผมมันจะเป็นหน้าต่างอย่างนี้แต่ถ้า เราลง mod นะผมมันไอ้ mod ต่างๆเราเนี่ยมันจะไปอยู่ในที่เมนู mod ตรงนี้นะผมคลิกเข้าไปเห็นไหม อะไรเงี้ยมันจะมีอยู่ตรงข้างนี้หมดเลยนะผม mod ที่เราลงไว้นะผมมันจะมีอยู่ข้างนี้หมดเลยเห็นไหมแค่นี้นะผมแล้วก็กด single player นะผมกดเข้าสร้างโลกอะไรของเราไปนะผมปกติเลยนะผมประมาณนี้นะผมง่ายๆนะผมแค่นี้นะผมก็วิธีการลง mod สำหรับ phuplays นะผมแบบ by phuplays จริงๆนะผม เออท่านผู้ชมไม่ต้องสังเกตด้านข้างนี้นะคือมันเป็นงานผมเองแหละเออและตรงตรงนี้นะผมใครที่อยากได้เวอร์ชัน หนึ่งจุดเจ็ดจุดสิบ เหมือนผมเลยนะแบบเวอร์ชันที่ผมเล่นเลยนะก็เป็นตัวนี้ผมทิ้งไว้ใต้คลิปนะผมสามารถไปโหลดเล่นได้เลยนะผมโอเคประมาณนี้ก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Channel ผมได้ด้วยนะผมนะผมกดกระดิ่งด้วยเออนี่นี่ Channel ผมมีคลิปอย่างนี้ละเยอะแยะนะผมท่านผู้ชมไปเลือกดูได้เลยนะผมเยอะแยะเยอะแยะโอเคนะผมคลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมนะผมอย่าลืมอย่าลืมอย่าลืมเข้าไปดูในอ่า playlist ก็ได้นะผม playlist ผมจัดเอ่อเป็นหมวดหมู่ให้เรียบร้อยนะผมท่านผู้ชมท่านผู้ชมสามารถเข้าไปฟังได้เลยไปดูได้เลยนะผมโอเคประมาณนี้ไปนะผมขอบคุณครับรับชมไปละบ๊ายบาย นะจ๊ะ